안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับดาวอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวอยากขอความร่วมมือนะคะ แล้วก็ขอความเมตตาจากอากาเซ่นะคะ ที่เอ็นดูน้องแบม แล้วก็แม่แม่น้องแบมนะคะ หรือแม้แต่ทีมเมียพี่กันด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันโหวตเนาะซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสอนโหวตสำหรับการโหวตในรายการ The Show ของวันพรุ่งนี้นะคะ ที่จะออกอากาศในวันอังคารที่ยี่สิบสอง นะคะ มิถุนายนเวลา สี่โมงห้านาทีจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ รายการเขาก็จะเปิดโหวตเนาะ ซึ่งมันสำคัญมากๆๆๆๆเดี๋ยวเราก็จะบอกนะคะว่ามันสำคัญยังไงเนาะสำหรับรายการนี้นะคะ น้องแบมก็มีรายชื่อเข้าชิงนะคะ ชื่อเข้าชิงในรายการ The Show ของวันพรุ่งนี้เนาะ โดยคะแนนของน้องตอนนี้นะคะ อยู่เป็นอันดับสอง เขาก็จะแบ่งเป็นในส่วนของยอดดิจิตอลนะคะ ยอดอัลบั้ม ยอด เอ็ม วี ยอดยอดวิว เอ็ม วี นะคะ แล้วก็ pre-vote ซึ่งที่ดาวพูดไปทั้งหมดนี้นะคะ เขาเก็บคะแนนไปแล้ว โดยคะแนนรวมของน้องนะคะ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ คะแนน โดยห่างจากที่หนึ่งนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งพันสิบ คะแนนนะคะ โดยที่จะเก็บในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือจะมีในส่วนของคะแนน broadcast หรือว่าคะแนนออกอากาศนะคะ คะแนนเต็มก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น live vote นะ ก็คือสิ่งที่เราจะมาพูดในวันนี้นะคะ เป็น live vote นะคะแนนเต็ม หนึ่งพัน คะแนน โดยถ้าน้องแบมนะคะ ชนะโหวตพรุ่งนี้นะคะ ได้เป็นอันดับหนึ่งเนาะ น้องก็จะได้คะแนนช่อง live vote เนี่ยเต็ม หนึ่งพัน คะแนนเลย ฉะนั้นมีโอกาสมากๆที่น้องจะได้ถ้วยในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าห่างจากที่หนึ่งเพียงแค่ หนึ่งพันสิบ คะแนนเนาะ ก็ต้องรอลุ้นอีกนะคะ ว่าช่อง broadcast เนี่ยน้องจะได้เท่าไหร่ แล้วก็ live vote พรุ่งนี้จะได้เท่าไหร่นะ ก็ภาวนาอยากให้น้องได้จริงๆ เพราะว่าน้องพูดว่าถ้าผมประสบความสำเร็จก็เหมือนว่า ก็อต เซเว่น ประสบความสำเร็จด้วย คือน้องแบมเหมือนเป็นตัวแทนของ ก็อต เซเว่น ก็คือเหมือนว่าถ้าตัวเองประสบความสำเร็จ ก็อต เซเว่น ก็จะประสบความสำเร็จด้วย คือน้องพูดตลอดว่าน้องคือ ก็อต เซเว่น แล้วก็ด้อมของน้องก็คือ ไอ ก็อต เซเว่น เนาะ
I'm like a feather now I feel so light. 무엇을 원해 원해 뭐든 다 줄게 for sure. I'm reborn. Now I've come back to my spot. 두 눈을 감으면 난 feel so right. 저 깊이 찬란해진 푸른 저 하늘 위로 I'm reborn. I wanna go, go, just wanna go. Feels like I go back to seven years old. Yeah, I gotta do it. I'm gonna feel it. I'm gonna do it. Whatever I wanna do. Let me hear you say, oh, you got me, you got me. Oh, oh, yeah, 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 yeah. Baby, I want you to stay. Yeah, I gotta do it. I'm gonna feel it. I'm gonna do it. Whatever I wanna do. I'm like a feather, now I feel so light. 무엇을 원해 원해 뭐든 다 줄게 for sure. I'm reborn. Now I've come back to my spot. 두 눈을 감으면 난 feel so right. 저 깊이 찬란해진 푸른 저 하늘 위로. I'm reborn. I wanna go, go, just wanna go. Feels like I go back to seven years old. Yeah, I gotta do it. I'm gonna feel it. I'm gonna do it. Whatever I wanna do. Let me hear you say, oh, you got me, you got me. Oh, oh, yeah, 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 yeah. Baby, I want you to stay.